ปีใหม่กับชาวราศีกุมทุกท่านนะครับชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช 2567 นะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับได้รับปีใหม่นี้ประดุจดังปีนี้เป็นปีแห่งความสุขและก็ความสำเร็จนะครับเป็นปีของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เป็นปีของความที่จะเกิดความ สำเร็จมั่งคั่งนำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขตลอดทั้งปีและก็ตลอดไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมนะครับดวง 9 วันตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 มกราคมนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจากการเปิดป้ายยิปซีทั้งหมด3สำรับเช่นเดิมนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณาเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีนะครับก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับและก็ถ้าอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมนะครับช่วง 9 วันวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 มกราคมนี้นะครับมาดูการเปิดไพ่สำรับแรกกันก่อนนะครับในเรื่องของการ งานนะครับว่าการงานนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวอะไรผ่านมายังไพ่กับชาวราศีกุมนะครับในเรื่องของการงานนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับ9ใบนะครับ ไพ่ทั้งหมดทั้ง3สำรับที่ใจเปิดนั้นก่อนจะบันทึกคลิปก็มีการกรีดสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็มาสับเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเปิดไพ่นะครับให้กับชาว ราศีกุมนะครับในเรื่องของการงานที่จะส่งผลไปถึงในเรื่องของการเงินนะครับก็มาดูไพ่ใบแรกนะครับของชาวราศีกุมนะครับ The Fool นะครับก็เป็นผู้ที่มีอารมณ์สดใสเบิกบานนะครับเรียกว่าการทำงานของชาวราศีกุมช่วง9วันนี้ก็มีแจ่มใสนะครับไร้สิ่งกดดันนะครับก็ทำไปด้วยความ สดชื่นแจ่มใสในแต่ละวันนะครับก็จะเป็นพลังที่ดีนะครับกับคนที่ มีพลังสดใสเบิกบานในแต่ละวันในทุกๆเวลานะครับก็จะเป็นพลังที่ดีๆที่จะดึงดูด เข้ามานะครับกับสิ่งดีๆที่จะทำให้เราคิดอะไรตัดสินใจอะไรทำอะไรนั้นเกิดความสำเร็จได้ง่ายนะครับกับสมองที่โลดแล่นนะครับเพราะถ้าเราไม่มีอะไรกดดันใน การคิดการใคร่ครวญนะครับก็จะทำให้เราคิดอะไรออกได้ง่ายมองอะไรที่เข้าใจได้ไม่ยากนะครับหรือการที่จะเรียนรู้อะไรก็จะเป็นการ เสริมความจำได้ดีนะครับก็เป็นสิ่งดีๆแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของบางทีเราอาจจะเพลิดเพลินจนลืมในเรื่องของการ ผิดพลาดหรือสิ่งที่จะพลาดพลั้งได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแม้ว่าเราจะแจ่มใสเบิกบานการดำเนินงานไปด้วยความคล่องนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังด้วยเพราะบางสถานการณ์นั้นบางทีท่านอาจจะเผลอเรอลืมจนเกินไปแล้วก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการ ผิดพลาดเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับถือก้าวตำราที่ว่าสีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนั่นเองนะครับก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับแม้จะมีสดใสเบิกบานในทุกๆวันของการทำงานก็ตามนะครับแล้วก็ Three of Wands นะครับการรุกหน้าเดินหน้าต่อไปนะครับในเรื่องของ การงานหรือธุรกิจของท่านนะครับบางคนก็มีข่าวดีนะครับเปิดศักราชมาก็ได้รับข่าวในเรื่องของการได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับเงินเดือนขึ้นมานะครับก็เป็นการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งที่ขึ้นมานะครับหรือใครที่ทำธุรกิจก็มีการวางแผนนะครับในการที่จะเดินรุกคืบหน้าต่อไปนะครับแม้จะมีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับก็ไม่หยุดนิ่งนั่นเองนะครับพร้อมที่จะ รุกคืบหน้าต่อไปให้เจริญเติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งดีๆนะครับที่มีเข้ามา แล้วก็การเริ่มต้นอะไรกับโอกาสใหม่ๆนะครับคนว่างงานก็มีโอกาสดีๆนะครับบางคนนั้นที่ผ่านมา อาจจะมีสำหรับคนว่างงานนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับอาจจะมีได้พบปะกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาพบมาเจอแล้วก็มีโอกาสยื่นโอกาสของการงานให้มีทำนะครับก็อาจจะ ในช่วง9วันนี้เริ่มต้นด้วยการที่จะไปดำเนินงานนั้นนะครับที่ถูกมอบหมายได้รับโอกาสมาก็เป็นสิ่งดีๆนะครับหรือบางคนก็มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติมนั่นเองนะครับการเป็นสามไม้เท้าอาจจะไปพบกับ หลายๆคนนะครับในการที่จะ รุกหน้าเดินหน้าในเรื่องการงานหรือธุรกิจก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้หลากหลายนะครับหรือการพบปะคุยกับผู้อื่นมากมายในการที่จะรับประสบการณ์จากผู้อื่นก็มาประยุกต์นะครับในการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติมมาเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของเราเพื่อให้รุดหน้าต่อไปในทิศทาง ที่ดีนะครับแล้วก็ The Lovers นะครับการได้รับหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานที่ดีนะครับที่มีความรักความสามัคคีกันในทิศทางที่ดีสนับสนุนส่งเสริมกันในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่ทำงานอาชีพที่เกี่ยวกับอาศัยในเรื่องของความ เมตตาในเรื่องของความใส่ใจในเรื่องของความนิยมชมชอบนะครับก็จะได้รับการตอบสนองในทิศทางที่ดีนะครับ ที่มีผู้เรียกว่าผู้เป็น FC นะครับก็การคลั่งไคล้การส่งเสริมเกื้อหนุนในทิศทางที่ดี ที่จะมีความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับแล้วก็ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นก็ความเป็น10เหรียญนะครับจับทำอะไร ก็เกิดผลสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ว่าเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับที่ชาวราศีกุมเริ่มต้นนะครับก็จะเกิดความสำเร็จไร้อุปสรรคปัญหานะครับทั้งความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งได้รับประสบการณ์จากผู้อื่นจากการคบการคุยปรึกษากันนะครับแล้วก็จากเพื่อนร่วมงานหรือความรักของคนใกล้เคียงนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของความเข้าใจที่ดีๆและก็ด้วยอารมณ์ที่สดใสเบิกบานของท่านเองนะครับที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ ก็โอกาสดีๆที่จะไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับไปต่อมานะครับ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะครับบางโครงการนั้นมีการคิดวัดหวังเอาไว้ที่ผ่านมานะครับบางทีก็ยังไม่ได้โอกาสในการที่จะได้สานให้เกิดความเป็นจริงหรือให้เป็นรูปธรรมนั่นเองนะครับก็อาจเป็นเวลาของการที่จะได้รุกเดินหน้าในโครงการนั้นนะครับเริ่มต้นกับการที่จะ ลุยนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับในการที่จะเริ่มต้นแล้วก็อย่างมีคุณค่านั่นเองที่จะเติบโตต่อไป ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเริญรุ่งเรือง ต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็ไปต่อมานะครับการออกจากสถานการณ์อะไรที่มันไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นะครับบางทีบางชิ้นบางงานหรือบาง ธุรกิจบางอย่างของชาวราศีกุมนะครับของบางคนที่บางทีที่ผ่านมานั้นอยู่กับการเสียเวลาหรือไปจมกับอะไรอยู่โดยที่ไม่เกิดผลประโยชน์นั่นเองนะครับก็ทำให้ท่านนั้นออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับบางทีก็ไปลงทุนอะไรใหม่ๆธุรกิจเก่าที่มันไม่ผลกำไรไม่เกิดขึ้นนะครับบางทีดำเนินการมาตลอดทั้งปีนะครับที่ผ่านมาก็ไม่เกิดผลประโยชน์ไม่มีกำไรอะไรก็มาก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยวางนั่นเองแล้วก็ไปสู่เริ่มต้นของการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับหรือในเรื่องของการไป ดำเนินการกับโครงการที่วางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็นำ มาจัดการให้เป็นรูปธรรมเสียทีนะครับหรือคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับออกจากสถานการณ์ของการว่างงานนั่นเองแล้วก็ไปสู่ของการเริ่มต้นมีงานทำอย่างที่กล่าวมาตอนแรกนะครับบางคนก็ช่วงปีใหม่นี้มีใครมายื่นโอกาสในเรื่องของการงานให้มีนะครับหรือใครที่สมัครงานเอาไว้นะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้มีการเรียกตัว เข้าไปนั่นเองนะครับก็จะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ The High Priestess นะครับ สถานการณ์อะไรที่มันเป็นความคลุมเครือนะครับของชาวราศีกุมก็จะเกิดความสว่างกระจ่างชัดขึ้นในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับโดยการทุ่มเทพยายามของท่านนั่นเองนะครับโดย จารีออดนะครับ <coughs> ไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่อยู่ในสถานการณ์ที่บางที ทำให้ ชาวราศีกุมนั้น ไม่ค่อยเกิดความสว่างง่ายๆนะครับบางทีมันยืดเยื้ออยู่นะครับกลุ่มเครืออยู่นะครับจะมืดก็ไม่มืด จะยุติลงก็ไม่ยุติหรือจะเกิดความสำเร็จหรือจะสว่างขึ้นก็ไม่ชัดเจนสักทีนะครับแต่สถานการณ์นั้นก็มีการ ออกไปจากสถานการณ์นั้นนั่นเองนะครับด้วยความทุ่มเทพยายามของท่านนะครับในการเปลี่ยนพยายามนะครับหรือบางคนนั้นอยู่ในสถานการณ์ของการมีคู่แข่งกับผู้อื่นนะครับที่แข่งกันมาก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ผลนะครับว่าจะออกไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีนะครับก็อาจจะ ไม่ได้รับผลตอบรับที่ชัดเจนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าช่วงนี้ท่านจะมีการทุ่มเทและก็เพิ่มพลังในการที่จะลุยนะครับแล้วก็แก้ไขสถานการณ์อะไรที่มันทำให้คลุมเครืออยู่แล้วก็เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปสู่ของการเติมเต็มความเป็นเต็ม10เหรียญขึ้นมานะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของความสำเร็จให้กับชาวราศี กุมนั่นเองนะครับก็เป็นถือว่า9วันแรกนี้เป็นโอกาสดีๆนะครับไม่ว่าคนที่ว่างงานก็มีโอกาสได้มีงานทำนะครับคนที่มั่นคงอยู่แล้วมีคิดวางโครงการอะไรที่จะขยับขยายเพิ่มเติมก็จะนำมาเริ่มต้นดำเนินการใครที่เคยจมอยู่กับอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์นะครับก็จะก้าวออกจากสถานการณ์เหล่านั้นคนที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีการขยับขยายเดินหน้าต่อไปรุกลุยต่อไปที่จะไปสู่ความเติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับคนที่ออกจากสถานการณ์ที่ไม่เติมเต็มก็ไปสู่ของการลุกหน้าเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับท่านจะทำงานด้วยอารมณ์สดใสเบิกบานนะครับช่วง9วันนี้นะครับ การทำงานไม่ว่าจะเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีก็ย่อมมีอุปสรรคปัญหานะครับเพราะว่าไพ่เดอะจาริออตขึ้นมานะครับที่จะทำให้ท่านนั้นก็มีการทุ่มเทในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามนะครับบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยบ่อยด้วยนะครับในช่วง9วันนี้ที่มีเข้ามาที่จะต้องไปจัดการแก้ไขนะครับที่ไพ่ในเรื่องของบ่งบอกถึงเรื่องของการเดินทางนะครับตั้ง8ถ้วยแล้วก็เดอะชาริออตนะครับบางคนก็มี เรื่องของการเดินทางไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับบางทีธุรกิจของท่านในต่างประเทศมีปัญหา นะครับก็จะต้องไปคลี่คลายหรืออะไรที่มันยังไม่กระจ่างชัดนะครับที่ต้องอาศัย ให้ท่านไปผู้ไปจัดการไปดำเนินการนะครับก็ไปตัดสินใจก็จำเป็นจะต้องเดินทางเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีกุมในช่วง9วันนี้นะครับการเงินจะเป็นในทิศทางใดนะครับไปใบแรกขึ้นมานะครับเดอะชาริออตนะครับก็เหมือนเรื่องของการงานนะครับที่มีการต้องทุ่มเทนะครับต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ต้องใช้ความเพียรพยายามนะครับบางคนก็จะอยู่ในช่วงของการมีรายจ่ายอะไรที่ค่อนข้างต้องรับผิดชอบพอสมควรนะครับที่จะต้องทุ่มเท นะครับหรือบางคนในช่วงของธุรกิจอยู่ในช่วงของการแข่งขันนะครับที่จะต้องทุ่มเททั้งความรู้ความสามารถก็สามารถที่จะคว้าชัยชนะได้นะครับอยู่เหนือคู่แข่งแล้วก็ดึงในเรื่องของผลประโยชน์กำไรเหนือคู่แข่งก็มานั่นเองก็ดึงดูดเม็ดเงินนะครับบางคนก็เงินตราจากต่างประเทศนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เต็มเปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ไปสู่ความสมดุลในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับอะไรที่เคยมีปัญหาในทิศทางการเงินของชาวราศีกุมนะครับถ้ามีปัญหานะครับที่มันไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่นะครับก็ช่วง9วันนี้จะเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีทำให้เกิดความสมดุลเหมาะสมขึ้นนะครับแล้วก็ไปสู่ของความมั่งคั่งมั่งมีในทิศทางที่ดี ต่อไปนะครับไพ่ใบต่อมาก็คือการออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นปัญหายุ่งยากทางการเงินนั่นเองก็เหมือนในเรื่องของ การงานเหมือนกันนะครับที่ไพ่แปดถ้วยขึ้นมา Eight of Cups นะครับอะไรที่มันไม่เติมเต็มการเงินก็เหมือนกันนะครับอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหานะครับที่ไม่เติมเต็มก็จะออกจากสถานการณ์นั้นใครที่เกิด ขาดแคลนในเรื่องของการเงินที่เงินหมุนไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเจอกับการลื่นไหลเข้ามาต่างทิศทางการเงินที่ดีนะครับที่ดึงเข้ามาทำให้เกิดความสมดุลนะครับแล้วก็ก้าวไปสู่อนาคตที่มีการเงินที่ดีนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับหรือเส้นทางใหม่ๆของการเงินที่มีเข้ามาหนึ่ง ไม้นะครับเพราะว่าการเงินไพ่แค่5ใบเท่านั้นนะครับแต่สามารถเปิดออกมาเหมือนกับเรื่องของการงานได้นะครับหลายๆใบนะครับก็เป็นทิศทางดีๆนะครับก็อย่างที่กล่าวมาคนที่มีการเริ่มต้นในเรื่องของการมีงานทำนะครับหรือใครที่เพิ่มในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่นะครับก็จะมีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมคนที่ไม่เคยมีรายได้ก็จะมีรายได้เข้ามานะครับคนที่ขยับขยายในเรื่องของธุรกิจใหม่ก็มีเส้นทางใหม่ของการเงินที่มีเข้ามานะครับก็เรียกว่าการเงินก็มาตอบโจทย์ในทิศทางที่ดีนั่นเองก็จะทำให้คนที่มีปัญหา อย่างบางคนที่อยู่มาไม่มีรายได้ไม่มีงานทำก็คือผู้ที่ไม่มีเงินเข้ามานั่นเองแต่ท่านเมื่อมีรายได้มีงานทำนะครับก็จะมีรายได้เข้ามาก็ทำให้ท่านออกจากสถานการณ์นั้นจากการไม่ได้มีเงินเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็เงินเข้ามาไหลเข้ามากับทิศทางของการมีงานทำนั่นเองหรือใครที่ ต้องการรายได้เพิ่มเติมนะครับก็มีการเสริมเข้ามากับการทำธุรกิจใหม่หรืออะไรใหม่เข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่5ในเรื่องของการเงินนะครับ Two of Swords นะครับ ในเรื่องของการเงินที่ไหลเข้ามาในทิศทางคล่องตัวที่ดีนะครับ Two of Swords โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะครับใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ที่ดึงดูดเม็ดเงิน หมุนเข้ามาในแต่ละวันนะครับวันต่อวันนะครับทิศทางของการเงินที่ลื่นไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับแต่การทำธุรกิจทางออนไลน์นั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีนั้นต้องอาศัยในเรื่องของการตัดสินใจที่ ชัดเจนนะครับในเรื่องของการตัดสินใจที่ถูกต้องและก็รวดเร็วด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์นะครับชาวราศีกุมต้องเป็นผู้ที่รู้ในเรื่องธุรกิจของท่านอย่างกระจ่างชัดนะครับพร้อมที่จะตัดสินใจ ได้รวดเร็วและก็ถูกต้องในทิศทางที่ดีและก็ดึงดูดเงินเข้ามา ด้วยความรวดเร็วในวันต่อวันในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นเส้นทางดีๆนะครับของการเงินของชาวราศีกุมในช่วง9วันนี้นะครับ ออกจากสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาทางการเงินนะครับแล้วก็เงินเข้ามาด้วยความสมดุลทิศทางใหม่ของการเงินที่มีเข้ามานะครับคนที่ไม่เคยมีรายได้ก็จะมีรายได้เข้ามากับการมีงานทำนะครับคนที่มีรายได้อยู่แล้วก็จะมีการ เพิ่มธุรกิจใหม่หรือมีเส้นทางใหม่ กับการงานหรือธุรกิจที่จะดึงดูดเม็ดเงินเส้นทางใหม่เข้ามานะครับ ใครที่อยู่ในสภาวะของการแข่งขันกับผู้อื่นนะครับก็เป็นช่วงที่ท่านจะได้รับชัยชนะเข้ามากับการที่จะดึงดูดนะครับในเรื่องของลูกค้าหรือผู้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของเชิงธุรกิจของท่านที่ให้มีไปส่งผลในทิศทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับธุรกิจออนไลน์นะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาวันต่อวันในทิศทางที่ดีก็เป็นช่วงของ การที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางการเงินที่ดีให้กับชาวราศีกุมนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับก็ไปครับในเรื่องของความรักนะครับของชาวราศีกุมในช่วง9วันนี้นะครับการเงินของท่านเป็น ไปความรักเป็นไปในแบบใดบ้าง The Devil นะครับอาจจะมีความรักที่ลุ่มหลงด้วยเสน่หากันนะครับในช่วงนี้นะครับแต่คนโสดก็ระมัดระวังนะครับที่อาจจะไปพบรักที่เข้ามา ไม่ค่อยดีก็มีนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นก้อนข้างในทิศทางที่ดีนะครับเพราะไพ่เดอะซันขึ้นมารองรับนะครับก็จะ มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับNine of Wands อัศวินถือไม้เท้านะครับมีพลัง มี passion ที่ดีนะครับในการที่จะลุยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับมีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็8ไม้เท้านะครับบางคนก็สถานการณ์ของความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่5นะครับ8ดาบอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับบางคนนะครับในเรื่องของสถานการณ์ที่เข้ามาสร้างความอึดอัดนะครับ ก็อาจจะดังที่กล่าวมานะครับของใบแรกนะครับที่ The Devil ขึ้นมานะครับที่บอกระมัดระวังของบางคนนะครับ ที่ อาจจะไปเจอรักที่มันไม่ดีก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับแล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย8ดาบนะครับ ที่อาจจะเข้ามาแล้วเนอะผลสุดท้ายทำให้ท่านอยู่ในสถานการณ์ของการที่หาทางออกยากด้วยเช่นกันนะครับก็ระมัดระวังนะครับคนโสดนะครับหรือคนไม่โสดก็ตามนะครับกับการที่ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับบางทีช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะครับที่ยังไม่ พ้นระยะของการท่องเที่ยวหาความสำราญเบิกบานใจนะครับการเติมความสุขให้กับตัวเองนะครับการไปสถานที่อโคจรหรือไปแหล่งสถานเริงรมย์ สถานที่ต่างๆที่ไปหาความเบิกบานใจนะครับก็ระมัดระวังนะครับคนโสดหรือคนไม่โสดก็ตามนะครับที่อาจจะไป พบเจอกับรักที่เข้ามาด้วยเสน่หาราคะนะครับที่มาสร้างความลุ่มหลงบางทีเป็นคนที่ก็มีเจ้าของควบคุมอยู่แล้วนะครับหรือบางคนก็เป็นคนเจ้าชู้ ที่มากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่บางทีก็มาสร้างเสน่ห์ให้ท่านนั้นตกหลุมรักง่ายๆแล้วก็ถอนตัวยากด้วยเช่นกันอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับพอตกหลุมรักไปแล้วก็บางทีก็หาทางออกไม่เจอนั่นเองนะครับก็ระมัดระวังด้วยความรอบคอบก่อนที่จะมอบใจไปเสน่หากับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็มีความระมัดระวังนะครับแต่บางคนก็มีโอกาสนะครับที่รักก็มาด้วยเสน่หาแล้วก็พัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีความเป็นเดอะซันนะครับก็เป็นรักที่สดใสต่อไปได้เช่นกันนะครับ ส่วน บางคนนะครับอาจจะมีการเดินทางในช่วงนี้คนโสดนะครับที่อาจจะไปพบรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็มาได้ด้วยนะครับที่รักอาจจะเข้ามารวดเร็วที่ท่านไม่คาดคิดไพ่ของการเดินทางนะครับที่เกิดขึ้นตั้ง8ไม้เท้าแล้วก็อัศวินถือไม้เท้านะครับที่จะเดินทางไปแล้วก็ทำให้มีรักเข้ามาแบบรวดเร็ว ที่ท่านไม่คาดคิดนั่นเองนะครับที่อาจจะพุ่งเข้ามานะครับมาพบกับคนต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็เข้ามาจีบเข้ามาสานความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแต่ก็จะเป็นรักดีๆนะครับที่มีเข้ามา ไม่ใช่เป็นรักที่น่ากลัวนะครับแต่ก็มีได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าบางทีรักที่เข้ามารวดเร็วนั้นก็อาจจะเป็นรักที่มั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีได้ด้วย และก็อาจจะเป็นรักที่เข้ามาแล้วก็สร้างความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็เหมือนสายลมพัดหวนเข้ามาแป๊บเดียวแก้ให้ได้สูดกลิ่นพอชื่นใจแล้วก็พัดจางหายไปก็เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อจิตใจนั่นเองก็ให้ดูดีๆด้วยนะครับก่อนที่จะมอบใจใครในช่วงนี้ชาวราศีกุมนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเลือก หรือจะมีรู้สึกความดีๆให้กับใครนะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับไม่ว่าท่านจะเดินทางก็ตามนะครับหรือใครที่ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับโอกาสของการพบรักทั้งรักที่ดีและก็รักไม่ดีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่รักดีๆก็มีโอกาสพัฒนาของความรักความสัมพันธ์ต่อไปไปสู่ของความสดใส ในทิศทางที่ดีนะครับ ในสถานที่อโคจรหรือในสถานที่เริงรมต่างๆนะครับและก็ ถ้ารักไม่ดีก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่ออกจากสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นยากด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนคนเดินทางก็เช่นกันนะครับบางทีก็ไปพบรักเข้ามารวดเร็วแล้วก็มีการพัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆได้เช่นกันนะครับแต่ก็มีเช่นกันนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์และเกิดความรู้สึกอึดอัดเกิดขึ้นได้เช่นกันทำให้เสียความรู้สึกนะครับนี่ก็คือโอกาสของคนรักคนโสดที่อยากจะพบรักในช่วง9วันนี้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ในทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าคู่ใดจะมีปัญหาก่อนหน้านี้ในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับ ที่มันอยู่ในสถานการณ์ของความกดดันนะครับไพ่เดอะซันขึ้นมาก็ถือว่าในเรื่องของการพัฒนาความรักที่ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับคนที่มีความสุขอยู่แล้วคู่รักที่คบกันหรือใช้ชีวิตคู่กันนะครับที่มีความสุขอยู่แล้วก็มีการพัฒนาต่อไปที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกว่ารุกคืบหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะครับอาจจะมีการยังอยู่ในช่วงของการท่องเที่ยวด้วยกันนะครับหรือบางคนก็จะอยู่ในช่วงของการได้ไปอบรมสัมมนาแล้วก็มีการท่องเที่ยวผสมผสานที่พาคนในครอบครัวไปร่วม ได้ด้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะมีเข้ามาที่จะสร้างความรู้สึก นะครับคู่รักที่ดีๆก็จะมีการทุ่มเทนะครับพัฒนาความรักทุ่ม ความมีเสน่ห์เข้าหากันด้วยรักที่ชุ่มฉ่ำนะครับในช่วงก่อนที่ช่วงของการเฉลิมฉลองในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ยัง เรียกว่ายังเป็นยืดเยื้อต่อไปที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กันก็เป็นโอกาสดีๆของคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับที่ จะเปี่ยมใครที่เคยมีปัญหาก็อย่างที่กล่าวมานะครับก็จะมีการดูแลใจใส่มีการทุ่มเทพัฒนาให้ความรักความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้จะเปี่ยมไปด้วยเสน่หานะครับในความสัมพันธ์ที่มีความ ดื่มด่ำนะครับที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่สดใสนั่นเองนะครับบางคู่ก็ลุ่มหลงกันด้วยเสน่หาในทิศทางที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใช้ชีวิตคู่กันอยู่แล้วหรือคนคบก็ตามนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ ต่างๆนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยประมาณนี้ของชาวราศีกุมภ์นะครับในช่วง9วันแรกของปีนี้นะครับวันที่1ถึงวันที่9นะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ